แฟนคลับฟินมากเมื่อแพรวพราวทำสิ่งนี้กับน้องซัน แน่ เฮ็ดอีหยังเนาะเอื้อยแพรวเนาะ แฟนคลับคือฟิน คือดูที่แบบ ดูจากคอมเมนต์น่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วแฟนคลับมีความสุขแฮง พอได้เห็นภาพภาพนี้ สิ่งสิ่งนี้ที่แพรวพราวได้ทำกับน้องซันค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวกุ๊กจะอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของแพรวพราวกับน้องซัน เพราะว่ากระแสคู่จิ้นเพิ่นมาแรงแฮงแล้ว มื้อนี้กะเป็นงานไหว้ครูคณะลิเกน้องซันวงศธร วันที่ 9 มกราคมก็คือวันนี้ค่ะ พิธีช่วงเช้าก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ ทำพิธีนี้ที่บ้านน้องซันเองค่ะ ที่จังหวัดชัยนาทค่ะ ทั้งสองคนก็ได้มีโมเมนต์ได้ถ่ายรูปด้วยกันว่า มาอยู่ที่ชัยนาทแล้วนะ วันนี้ก็มาชมวิวบ้านพระเอกบ้าง จังซี้นะคะ นี่แฟนคลับก็ได้ไปตามคอมเมนต์เนี่ยค่ะพี่น้อง พอเห็นทั้งสองได้ลงในเพจ เพจคู่จิ้น เพจนี้ S&P Story เนี่ยค่ะพี่น้อง แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันหลายค่ะ เพราะว่าทุกคนน่ะ ตอนนี้เขาจับตามองสองคนนี้ จากคู่จิ้นจะเป็นคู่จริงหรือเปล่า เพราะแฟนคลับเชียร์มากๆเลยค่ะ อยากให้เป็นคู่จริง เพราะทั้งสองคนทำอะไร จะถ่ายรูปจะนู่นนี่นั่น คือดีกรีแบบว่าเข้ากัน คนอะไรแบบว่าช่างเหมาะสมกัน เหมือนฟ้าจัดสรรมาให้ เหมือนให้คนแบบน้องซันกับพี่แพรวอย่างเงี้ย โคจรมาเจอกัน ถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นแบบกระแสจิ้น แต่ทุกคนก็อยากให้ฟ้าเห็นใจ อยากให้เป็นคู่จริง ว่าซั่นพี่น้อง ทุกคนก็คือจะชมว่าทั้งสองน่ะ สวยหล่อ แล้วก็วิวก็สวย แล้วมีอะไรที่สองคนก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ นิสัยอะไร ท่าทางอะไรเหมือนกัน ทัศนคติที่ดีอะไรมีเหมือนกันเลยนะคะพี่น้อง มื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ผ่านพิธีไหว้ครูเป็นที่เรียบร้อย ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ทั้งสองคนก็ได้บุญร่วมกัน และแฟนคลับก็ได้บุญร่วมๆกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นพิธีช่วงเช้าที่ผ่านมาเนาะ แฟนคลับก็จะได้เห็นกัน นี่ค่ะ น้องซันก็ได้ทำบุญไหว้ครู เป็นบรรยากาศงานไหว้ครูของพระเอก เดี๋ยวจะเอารูปนี้ให้ดูค่ะ รูปนี้แฟนคลับฟินมากๆ พอเห็นรูปนี้ พอเห็นสิ่งสิ่งนี้ที่แพรวพราวทำแบบนี้กับน้องซัน แล้วทุกคนที่อยู่ข้างหลังอ่ะ ถ่ายรูป แล้วก็อยู่ข้างหน้าก็ถ่ายรูปทันค่ะพี่น้อง มาเบิ่งรูปนี้ค่ะพี่น้อง รูปนี้ตอนนี้น้องซันก็นั่งเหมือนนั่งจะนั่งฟังพระสวดบอก นั่งข้างๆ กันค่ะพี่น้อง พอทีนี้แฟนคลับเห็นปึ๊บ อะไรติดหัวน้องซันเนาะ พี่แพรวก็เอาอะไรออกให้น้องซัน นี่ ดูน่ารักดูอบอุ่นมากๆ แล้วคอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง เนี่ย ตาฮักหลายสองเต้า ขอให้มีความสุขความเจริญ ทำดีต้องมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา เป็นภาพที่น่ารักมากๆ เลยค่ะ นี่พี่น้อง คอมเมนต์ก็เยอะมาก นี่ พอทุกคนเห็นนะคะ พอทุกคนเห็นภาพนี้นะคะ นี่ค่ะ พอทุกคนเห็นภาพนี้ นี่ก็จะนั่งข้างกันตลอดค่ะ พระเอกนางเอก นางเอกหมอลำกับพระเอกลิเก นี่ค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันแจ้งเกินไป พี่น้อง ข้อยนั่งข้างหลังนี่ แฟนคลับผู้นี้เพิ่นนั่งอยู่ข้างหลัง ข้อยนั่งข้างหลังพระเอกนางเอก ข้อยกะเขินว่าซั่น ชัยนาทมด ชัยนาทมดขึ้นจะเยอะนะคะ หวานเกิน เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆ นางเอกดูแลพระเอก เป็นภาพที่น่ารักมากๆ เลย แล้วแฟนคลับก็บอกว่าทั้งสองคนเหมาะสมคู่ควรกันมาก อุ๊ย น่ารัก สวยหล่อทั้งคู่ค่ะ สวยหล่อ คนอะไรเหมาะสมกันแบบนี้ คนหนึ่งก็นางเอกหมอลำ คนหนึ่งก็พระเอกลิเกค่ะพี่น้อง แล้วน้องซันตอนนี้ก็คือออกงานคู่กับ เป็นพระเอกนางเอกคู่กับแพรวพราวแสงทองนี่ก็คือบ่อยมาก งานแพรวพราวแสงทองนี่ก็คือแบบมีแทบทุกวันเนาะพี่น้องเนาะ มีแทบทุกวัน แล้วก็ได้น้องซันเป็นพระเอกรับเชิญในหลายๆ เวทีด้วยค่ะ แล้วทีนี้งานวันนี้ก็จะมีไลฟ์สด ไลฟ์สดกลุ่มปิด แฟนคลับก็ตามไปให้กำลังใจในไลฟ์สดได้ เพราะว่านางเอกกับพระเอกเต็มที่มากค่ะสำหรับงานนี้ เพราะการซ้อมนี่พระเอกนี่ ซ้อมบทบู๊แบบจริงจังมากค่ะพี่น้อง นี่ ใครที่ได้ติดตามน้องซันเนาะ ในเพจน้องซัน หรือว่าเพจ S&P Story บ้างก็เข้าไปดูค่ะ เข้าไปดู หรือว่าใครที่อยากไปดูให้กำลังใจน้องซันก็เข้าไปซื้อกลุ่มปิดได้เลยค่ะพี่น้อง ขำๆ เด้ สอนพระเอกร้องเพลงอีสานเพิ่นว่า เพราะว่าแพรวพราวแสงทองบอกว่าจะให้พระเอกซันเนี่ยหัดร้องเพลง หัดร้องหมอลำ หัดร้องมาทางอีสานบ้าง เพราะว่าส่วนมากอะ พระเอกซันอะจะได้ออกงานมาทางอีสานบ้านเราจังซี้นะพี่น้อง ก็เลยอยากให้พระเอกซันนี่มาหัดร้องลำทางอีสานบ้าง นี่ค่ะ คือทั้งสองเต็มที่มากค่ะ เต็มที่กับงานครั้งนี้มาก แล้วก็น้องซัน น้องซันนี่จะเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็มีทัศนคติที่ดีมากเลยพี่น้อง เพราะว่าล่าสุดน่ะ น้องซันเนี่ยค่ะพี่น้อง น้องซันได้ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวนี่ ซันนี่วงศธรเนี่ย แล้วก็ได้ลงรูปในพิธีงานไหว้ครูที่ผ่านมาเนาะ ของช่วงเช้าเนี่ย แล้วก็มีรูปคู่กับพี่แพรวพราวแสงทองด้วย เนี่ย น้องซันก็ได้ให้ทัศนคติ โพสต์ทัศนคติที่ดีมาก จะดังโด่งสูงส่ง ดำรงยศ ชื่อเสียงจะปรากฏสักเพียงไหน หากไม่มีพ่อแม่ดูแลกาย มาไม่ได้ตัวตนแต่ต้นมา แม้ไม่มีครูอาจารย์ท่านสอนสั่ง คงไม่ดัง คงไม่ดี ไม่มีค่า หากไร้ท่านที่รักและเมตตา คงไม่มาถึงวันนี้ที่มีเรา วงเล็บ จารย์มอส จารย์มอส ช่วงเช้าของงานไหว้ครู นี่ ก็เลยเอารูปนะคะ ก็เลยเอารูปมาให้ดู ให้ทุกคนได้ดูค่ะ แล้วก็จะมีงานไหว้ครูลิเกที่ผ่านมาก็จะมีการไลฟ์สดไปแล้วเนาะ ใครที่อยากดูย้อนหลังก็มาดูที่เพจน้องซัน ไมค์ทองคำ 7 นี่ค่ะ นี่ใครที่ไม่ทันเนาะ ก็เข้ามาดูได้ นี่ค่ะ ทุกคนก็ นี่แม่แพรวก็ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาแม่แพรวก็แต่งตัวเตรียมที่จะขึ้นเวที
เราต้องเข้ากลุ่มไว้เลยนะคะ
เนี่ย
โอเคนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเด้อ
เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มนะคะ เพราะว่าเพิ่นเต็มที่แฮงค่ะพี่น้อง เต็มที่กับงานครั้งนี้มากๆ เต็มที่กับทุกงานเลยแหละ เพราะเห็นน้องซันอะพูดถึงแพรวพราวแบบ เห็นการซ้อมการอะไรการทำทุกอย่าง คือทุกอย่างก็คือนางเอกหมอลำอย่างแพรวพราวแสงทองนี้กว่าจะดังได้กว่าจะอะไรได้ก็คือเขาลงมือทำ ลงมือทำ ลงมือทุกอย่าง คุมเองทุกอย่าง สอนนู่นนี่นั่นหลายอย่าง กว่าจะมาเป็นหัวหน้าวง กว่าจะมาโด่งดัง กว่าจะประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ ผ่านอะไรมาบ้าง เจออะไรมาบ้าง น้องซันเห็น เพราะว่าน้องซันอะได้มาสัมผัสใกล้ๆ ตัวตนที่แท้จริงของแพรวพราว แพรวพราวน่ะไม่ได้เป็นนางเอกแค่ในจอ ไม่ได้เป็นนางเอกหมอลำแค่บนเวที แต่ตัวจริงแพรวพราวแสงทองทุกคนจะรู้ว่า เป็นนางเอกทั้งข้างนอก ทั้งจิตใจ ทั้งข้างใน ใครที่ชอบ ใครที่รัก ใครที่สัมผัสตัวตนที่แท้จริงของแพรวพราวแสงทองน่ะ จะรู้ค่ะ ไม่ต้องอธิบายมากเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวกุ๊กก็มาอัปเดตเรื่องราวดีๆ เรื่องราวน่ารักของพระเอกนางเอก พระเอกลิเกกับนางเอกหมอลำไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจทั้งคู่ต่อไปนะคะ สำหรับแฟนคลับน้องซันและก็แฟนคลับแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวกุ๊กเขมราฐไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ